นี่ครับพี่น้อง ผลงานเมื่อคืนนี้ครับผม หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหางครับ แต่ว่านี่ครับคุณภาพครับเกรด เอ ครับ อ่ะ ก็ นี่ครับผมก็วิธีถางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ โอเคผมจะพาเข้าไปดูครับ วิธีการล่อเนาะ นี่ครับผม ก็เป็นทางไปนี่เนาะครับนี่ ต้องบอกไว้ก่อนเนอะครับนี่ เวลามาถางป่าอ้อยเขานะครับนี่ก็สังเกตดูได้นะครับผม จะไม่ตัดอ้อยครับผม นี่ครับผมอย่างอ้อยอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ถ้ามันกรีดนะครับเราก็พักนี่ครับโน้ม ใช้วิธีโน้มครับ อ่าโน้มนี่ครับผม นี่วิธีการโน้มหรือไม่ก็ เอาใบอ้อยนะครับนี่ครับ ใบอ้อยเนี่ยไปเชียนมาพันไว้ครับนี่ครับแค่นี้เองครับ เพราะว่า นี่ครับเราจะได้ไม่หักอ้อยเขาเด้อครับผม เพราะว่าเจ้าของอ้อยเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาก็อยากได้ของเขาเนาะเรามาหาหนูเนาะ เนี่ยครับอย่างเงี้ย ผมก็จะแหวกเนาะ ไม่ไม่ไม่ตัดอ้อยครับไม่ตัดลำอ้อยเนาะครับผม นี่ครับผมก็ นี่ครับคือหนึ่งกองผมก็จะหมายไว้ประมาณนี้ครับนี่ครับ ทำเป็นตุ๊กตาหมายไว้เด้อครับนี่ นี่ครับ ตุ๊กตาหมายไว้อย่างงี้ครับนี่ นี่คือกองแรกครับ นี่ครับผม นี่ครับผมล่อไปข้างในนู่นครับไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ก็ล่อก็ล่อหนูวิธีล่อหนูก็อย่างนี้ครับนี่ครับกองเข่าครับ นี่ครับ ก็ล่อระยะที่ ที่เรายิงเด้อครับนี่ ก็ระยะเนี่ยประมาณ เมตร สองเมตรครับประมาณนี้ครับเนี่ย ก็นี่ครับออกมาก็กองเข่าก็อยู่นู่นครับมองเห็นลืมๆ ก็ไปต่อครับนี่ครับ นี่ครับเวลาผมวิธีถางของผมเนาะ คือเราถางแค่ใบครับ เราถางแค่ใบแล้วก็เกลี่ยออกนะครับผม นี่ครับผมจะไม่ตัดอ้อยเขานะครับ เนาะนี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้แต่ก็ผมก็รอข้างในนี้กองนึงครับเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับ นี่ก็ทำเป็นตุ๊กตาไว้เป็นนี่ครับ แล้วก็ล่อนี่ครับระยะล่อนี่ครับของเขา นี่ครับ ก็แบบนี้นะครับผมก็จะรอ ประมาณนี้ครับผม ก็ไป ครับผมวันนี้ก็ พามาหาล่อหนูนะครับมาอ่อยหนูครับนี่ เขาเนี่ยครับถุงปุ๋ย <laughs> นี่ครับ ล่อหนูครับไปพาไปหาล่อหนูกันวันนี้หายิงหนู มาตรพานเบลครับนี่ มาตรพานเบล ป่าอ้อยจัก สองไร่เนี่ยเก๋นี่ร้อยก็ตัดแล้ว ก็จงไปแนว นี่เบอร์โดนมันกัดนู่นน่ะ เก็บว่า นู่นน่ะเบอร์เป็นเรื่องเลยนู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ ว่ามันกัด ไป พาไปหาล่อเขาที่พาไปหาทางทางหนูเด้อพี่น้องวันนี้ อ่ะก็ นี่ครับผมก็วิธีถางก็จะเป็นประมาณนี้เด้อครับนี่ โอเคผมจะพาเข้าไปดูครับ วิธีการล่อเนาะ นี่ครับผม ก็เป็นทางไปนี่เนาะครับนี่ ต้องบอกไว้ก่อนเด้อครับนี่ เวลามาถางป่าอ้อยเขานะครับนี่ก็สังเกตดูได้นะครับผม จะไม่ตัดอ้อยครับผม นี่ครับผมจากอ้อยอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ถ้ามันกรีดนะครับเราก็พักเนี่ยครับโน้ม ใช้วิธีโน้มครับ อ่าโน้มนี่ครับผม นี่วิธีการโน้มหรือไม่ก็ ก็เอาใบอ้อยนะครับนี่ครับ ใบอ้อยเนี่ยไปเชียนมาพันไว้ครับนี่ครับแค่นี้เองครับ เพราะว่า นี่ครับเราจะได้ไม่หักอ้อยเขาเด้อครับผม เพราะว่าเจ้าของอ้อยเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาก็อยากได้ของเขาเนาะเรามาหาหนูเนาะ เนี่ยครับอย่างเงี้ย ผมก็จะแหวกเนาะ ไม่ไม่ไม่ตัดอ้อยครับไม่ตัดลำอ้อยเนาะครับผม นี่ครับผมก็ นี่ครับคือหนึ่งกองผมก็จะหมายไว้ประมาณนี้ครับนี่ครับ ทำเป็นตุ๊กตาหมายไว้เด้อครับนี่ นี่ครับ ตุ๊กตาหมายไว้อย่างงี้ครับนี่ นี่คือกองแรกครับ นี่ครับผม นี่ครับผมล่อไปข้างในนู่นครับไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ก็ล่อก็ล่อหนูวิธีล่อหนูก็อย่างนี้ครับนี่ครับกองเข่าครับ นี่ครับ ก็ล่อระยะที่ ที่เรายิงเด้อครับนี่ ก็ระยะเนี่ยประมาณ เมตร สองเมตรครับประมาณนี้ครับเนี่ย ก็นี่ครับออกมาก็กองเข่าก็อยู่นู่นครับมองเห็นลืมๆ ก็ไปต่อครับนี่ครับ นี่ครับเวลาผมวิธีถางของผมเนาะ คือเราถางแค่ใบครับ เราถางแค่ใบแล้วก็เกลี่ยออกนะครับผม นี่ครับผมจะไม่ตัดอ้อยเขานะครับ เนาะนี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้แต่ก็ผมก็รอข้างในนี้กองนึงครับเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับ นี่ก็ทำเป็นตุ๊กตาไว้เป็นนี่ครับ แล้วก็ล่อนี่ครับระยะล่อนี่ครับของเขา นี่ครับ ก็แบบนี้นะครับผมก็จะล่อ ประมาณนี้ครับผม ก็ คอยมาดูคืนนี้เนาะว่า จะ มีหนูมาเข่าของเข่าไหมเนาะ นี่ครับผม ก็จะมา พาเพื่อนๆมาแบบนี้นะครับนี่ อย่าไปตัดอ้อยเขาครับผมบอกฝากบอกเพื่อนๆนะครับที่รับชม เนาะคือผมก็ ใช้เทคนิคเนาะในการถางป่าอ้อยก็คือพักเอา เนาะจะไม่ จะไม่ตัดอ้อยเขาเนอะครับ นี่ครับผมก็ถางออกไปนี่ครับผม ไปนำไปหารอป่าอื่นนี่ครับ โอเคครับผม นี่ก็สองทุ่มครึ่งแล้วเนาะครับ ก็จะได้ไป ยิงหนูกันเนาะ ดูกันว่า จะ เป็นยังไงเนาะ นี่ครับผมอาวุธเราพาครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นตัวไหมครับ ดูเขาของเขาครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นตาไหมครับ นี่ครับ เขาของเขาครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่เขากัดหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเมื่อคืนนี้ครับผม หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหางครับ แต่ว่านี่ครับคุณภาพครับเกรด เอ ครับ